เป่าเลย
เอาอีกไปอีกสามเทีย เอาอีกไปอีกสามเทีย เอาละพอ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับผม วันนี้ก็ พาลูกๆนะครับ มาช่วย ควานโจ้นะครับพังพี่ดาวนะครับ วันนี้มาขึ้นบ้านใหม่พังพี่ดาวกันนะครับผม เมื่อเช้านี้ของควานโต้งก็ไม่ทันนะครับ เร่งรวบรัดตัดตอนมากนะครับผม โอ้โหบอกว่าจะขึ้นช่วงบ่ายนะครับ พอมาถึงช่วงเช้า ขึ้นก่อนเลยนะครับควานหลายก็เลยเตรียมตัวไม่ทันเลยนะครับได้ไปช่วยแต่คนนะครับช้างไม่ได้มาช่วยเลยนะ ของควานเม่นอีกคนนึงนะครับเพราะว่าควานเม่นนี่ก็ บอกว่าจะขึ้นตอนบ่ายเหมือนกันครับ พอมาถึงเวลา ขึ้นก่อนอีกนะครับ โอ้ยมาทันเนี่ยแป๊บเดียวนะครับช่วงสุดท้ายนิดนึงนะครับควานหลายก็ไม่ได้ถ่ายลงด้วยนะ นี่วันนี้ก็ ในตอนนี้ก็มาถึงบ้านควานโจ้นะฮะบ้านพังพี่ดาวของเรานะฮะ มาถึงบ้านพังพี่ดาวก็เลย พอดีกันนะครับเสร็จออกจากบ้านพังพี่ดาวก็จะไปขึ้นบ้านใหม่ขึ้น ยกเสาบ้านของแม่พังขันเงินของเรานะครับ อันนี้ก็ รอขึ้นบ้านใหม่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับของบ้านพังพี่ดาวนะครับ นะครับก็ ขึ้นบ้านใหม่ก็รอแล้วนะครับผม ท่านพ่อพราหมณ์ก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเตรียมตัวขึ้นบ้านใหม่ของ พังพี่ดาวนะครับ พ่อพราหมณ์ก็จัดแต่ง เรียบร้อยนะครับ
มันใหม่มันมอดกระซังมันใหม่แล้วกระซังมันมอดกระซัง
ก็ เตรียมพร้อมพิธีจะขึ้นบ้านใหม่แล้วนะครับกำลังเริ่มพิธีนะครับผมตอนนี้กำลังเริ่มพิธี
เวลาใจพอเป็น
โอ้ตะเกียบทำเล็กก็ใส่น้ำมันแล้ว
อย่าปากนะแม่เรา เอาไปไว้บนกลางเฮียนบน
ตอนนี้ก็กำลังจะแห่รอบบ้านนะครับผม แห่รอบบ้านนะครับ ตอนนี้ก็จะแห่รอบบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินรอบบริเวณบ้านพังพี่ดาวนะครับ พ่อพามก็เดินรอบๆบ้านพังพี่ดาวนะครับ <laughs> ดูควานอ้วนนะครับควานอ้วนจะมาแปลกบ้านแปลกเมืองเขาจริงๆนะครับควานอ้วนมาไม่เหมือนใครเลย <laughs> มาไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยนะครับควานอ้วน ตอนนี้ก็ แห่รอบบ้านพังพี่ดาว3รอบนะครับผม เราจะแห่ครบ3รอบแล้วก็จะเข้าบ้านเลยนะครับ สวนสนุกสนานมากครับดูควานอ้วนแล้วก็ ควานประสิทธิ์นะครับ โอ้ยไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ <laughs> มาแปลกมากนะครับ กองยาวของเราสุดพิเศษเลยนะครับตอนนี้กองยาวของเราสุดพิเศษมากๆเลยนะครับ สุดพิเศษเลยนะ โอ้โหครบ3รอบแล้วเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นบ้านใหม่กันนะครับ
ไปมา เข้ามาเอาเฮ็ดได้ต่อไป
ยัง
นะไปยันมัน
ต่อจากนี้ละ
เหยียบกันหนึ่งให้เงินมือ
เอานิมนต์นิมนต์นิมนต์
ได้ล่ะเหยียบกันสองให้เงินแสนแลนมาเฮาเจ้าเด้อ เหยียบกันสามให้ลูกเต้าแลนมาหาเด้อนี่
สาธุ
เหยียบกันสี่ให้ท่าสีท่าสาแลนมาซอย
สาธุ
เหยียบกันห้าคนเจ็บป่วยไข้เฮี้ยนเจ้าจะได้มีเด้อ
โอ้สาธุสาธุบ่ให้ใครยักเสียดอก
เหยียบกันหกได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน เหยียบกันเจ็ดได้พ้นจากโทษพัฒนาเหยียบกันแปดได้เป็นพญาเหนือหมู
แมน
เหยียบกันเก้าเงินลังเขามือละแสน
สาธุ
เหยียบกัน10ของกันแน่นอย่าผู้ใดไปได้ เหยียบกัน11คนทุกให้ได้เพิ่งสมภารเจ้าเด้อ
สาธุ
แม่นแล้วบัดไปจะได้ละบัด
โอ้ตกบันไดเด้อ
ติดกระสร้างมัน
โอ้
ฝังหลักไว้แล้ว
ขึ้นมาแล้วนะฮะก็
มีแต่ซิวเอาซิวนี่เลยอย่าง
ซิวนั่นแหละ
ตอกบาทหนึ่ง
จะพา
ตอกบาทหนึ่งได้ข้องเก้ากำ
เออ
ตอกบาทสองได้ข้าม90,000
เออ
ตอกบาทสามได้เข่าล้านลุนมาเยี่ยตอกบาทสี่ได้เมียสาวมานั่งฟังทาง
บุ้ยตัว
ตอกบาทได้สร้างมาว่าลังโฮมตอกบาทหกได้ใส่มาเผาน้ำเขาตอกบาทเจ็ดได้ผู้เฒ่ามานั่งเฝ้าเฮียนเจ้าเด้อ
สาธุสาธุ
ไป
ว่าแต่7ว่าแต่8ว่าแต่9พอดีวะ
ใหญ่ไปแห้งแล้ว
พ่อพราหมณ์กำลังมาถึงก็แขวน เก็บสัมภาระแล้วก็มานอนนะครับทำพิธีนะครับนี่คือพิธีของ ทางพราหมณ์นะครับ
ยังเขาบอกมาบ่ดี เอามือออกมาพี่
นี่พ่อพราหมณ์ นอนเสร็จสับเรียบร้อย
เอาน้ำ
ล้างหน้าล้างตานะครับ
แว่นตาเอาไว้ที่หน้าผาก
<laughs>
นี่ที่นี่
ไก่ลูกละจี
ว่าตั้งแต่แม่นแก้วฮะ
ตื่นแล้ว
นี่แล้ว
ไก่ตัวผู้ตัวแม่ขันว่าหันนั่น
ตัวแม่
โอ้จะว่าได้ล่างหน้าแล้วฮะเอ้ย
ตัวแม่ก็มีตัวผู้ก็มี
ตี
เสียงตัวผู้ก็มีเสียงตัว
ไป
ฟันดีบ่เมื่อคืน
ฝันแปลกประหลาดตัวละ
ฟันว่าจังไง
ฝันบัดละปากขาบประจันตีนยันพระอาทิตย์พุ่นแหล้ว
เออ
ฝันจังสี่บ่มีพิษมีไข้
เออ
เพราะเสนียดจังไรหายเกลี้ยงเสียง
โอ้ยสาธุ
สาธุ
มา มามุ่นมา
น้ำมนต์น้ำมนต์ใส่ละให้น้ำมนต์
โอ้ยบ่ต้องเอิ้นมันมาแล้วนี่ เอาว่าไป
เข้าไปยับ
แล้วผู้สาวม่วนเข้ามา
ก้มหัวลง
พูดอ่ะ
ผู้สาวม่วนอาจารย์โอ้โทษ
เท่ๆเลย
โอ้ยอย่าเลยดับเด้อ
ครับวันนี้ก็ น้องช้างของเราก็มาขึ้นบ้านใหม่ ตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็น ตอนที่ผูกแขนนะครับผม ผูกแขนพังพี่ดาวผูกแขนเจ้าของบ้านนะครับผม เจ้าขวัญหลายก็จะได้ไปผูกแขนเจ้าของบ้านนะครับผม ตอนนี้พังพี่ดาวก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกข้อต่อแขนให้นะครับ
เฒ่าแก่สร้าง
เป่าเลย
ไปยังไปอีกสามเทีย เอาเลยสามเทีย ไปอีกสามเทีย เอาละพอ
เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมน้องมงคลของเราเป่าให้นะครับ ก็เป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็น อันพิธีเสร็จสับนะครับเสร็จสับพิธีอันเรียบร้อยนะครับการขึ้นบ้านใหม่นะครับตอนนี้ก็ผูกข้อต่อแขนนะครับ คนหลายก็จะได้ไปผูกข้อต่อแขนนะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเสร็จพิธีนะครับผม ไปที่บ้านควานหลายนะครับผม เราก็จะไปยกเสาบ้านที่บ้านพังขันเงินนะครับผมต่อไปนะครับผมฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมว่าจะมีอะไรนะครับส่วนคลิปนี้ควานหลายก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
มาพี่เอามาให้ดาวเลย
แถมกล้วยครับ มีแถมกล้วยครับ มีแถมกล้วยนะครับ วันนี้ ก็ขอให้เจ้าบ้านมีความสุขความเจริญทำอะไรก็ให้เป็นเรื่องกล้วยๆทำมาค้าขึ้นร่ำร่ำไม่รวยเด้อสาธุ ขอบคุณครับ